ปัญหาเรื่องศาลยุติธรรมนี่ก็ต้องรีบแก้คือศาลเมืองไทยไม่ยุติธรรมนะฮะ พูดตรงๆเลยกล้าพูดด้วยสองมาตรฐาน ฝ่ายหนึ่งได้ฝ่ายหนึ่งเสีย แล้วยังไงความปรองดองจะเกิดขึ้นได้ยังไง ตั้งแต่เด็กแล้วผมเห็นศาลไม่ยุติธรรม แม่ผมกับ ป้าเกียงเพิ่งไปศาลด้วยกันนั่งรถตู้ไปด้วยกัน ไปถึงศาล เวลาบนก็บนเหมือนกัน ก็คือไข่ต้ม99ฟอง อ่ะพอบนไปปุ๊บมาตอนศาลให้เลขป้าเกียงเลขหนึ่ง แม่ผมเลขหนึ่ง แม่ผมทุ่มสุดตัวเป็นไงเจ๊งแต่ป้าเกียงได้คืออะไรความยุติธรรมอยู่ที่ไหน ถึงเวลาแล้วที่ท่านต้องปฏิรูปศาล ก็คือแต่งตั้งเป็นกระทรวงพลังงานอะไรบางอย่าง ให้เจนยานทิพย์มาดูแลกำกับเรื่องนี้โอเคไหมฮะ อีกนโยบายหนึ่งก็ต้องรีบทำอย่างเร่งด่วนคือหาเงินเข้าประเทศ หนุนเศรษฐกิจการท่องเที่ยวตรงนี้ผมนำเหนอท่านรัฐมนตรีกอบการด้วยนะครับคือกรมการท่องเที่ยวเป็นกรมที่หาคอนเทนต์เพื่อให้เราไปเที่ยวกันนะฮะ ก็คือพวก unseen Amazing ต้องห้ามพลาดอะไรพวกนี้ ผมว่าอันนั้นเป็นคอนเทนต์เก่าๆใครก็ทำ เราทำการท่องเที่ยวแบบที่เราถนัดเลยดีกว่า อย่าไปอายเลยฮะเรามายอมรับเลยการท่องเที่ยวเชิง ไสยศาสตร์ ไสยศาสตร์การท่องเที่ยวทำอย่างนี้เลย ประเทศเรานะฮะเป็นประเทศพุทธบวกพราหมณ์บวกผีบวกนิทาน เรามั่วกันมาแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วฉะนั้นอย่าไปอายไม่ต้องหลบหนีแล้วนะครับทำอย่างนี้ไปเลยสั่งการไปเลยว่านโยบาย1ตำบล1ของขลัง ของขลังบ้านเมืองเราเยอะมากอยู่แล้วมีผุดขึ้นมาทุกสัปดาห์เปิดหน้าหนังสือพิมพ์คุณก็เห็นอยู่ใช่ไหมฮะวัว12ขาม้า12ไข่อะไรก็ตามล่าสุดนี้ก็มีตัวอะไรอ่ะที่เป็นเกล็ดเหมือนจระเข้ ควายเกล็ดจระเข้เนี่ยเรามีของขลังเยอะแยะแต่ละตำบลก็จะได้หาของขลังแล้วก็ดึงจีนดึงชาวต่างชาติมาเที่ยวเป็นคอนเทนต์ใหม่ ผมได้ไอเดียนี้จาก หมอปลายที่ทำนายสึนามิ ว่าจะมาหลายรอบแล้วไม่เห็นมาสักที หมอปลายท่านชื่อว่าท่านสื่อสารกับพญายมพบาลได้ คือก็เป็นเฟรนด์กันนะนึกออกปะ เขาก็สื่อสารกันมีอะไรเข้ามาเตือนเราก่อนเลยแต่ไม่มาสักทีหมอปลายว่างทำไงทำสบู่ขายจ้า สบู่หมอปลายคุณสมบัติยังไงก็คือว่าท่านโดนเคราะห์โดนของอาบน้ำฟอก เคราะห์หายไปกับน้ำสบู่ของหายละลายไปกับน้ำสบู่ฟังดูน่างมงายถามว่าซื้อไหม จะเหลือเหรอ รออะไรนะฮะจัดมาเลยจัดมาเลยหนึ่งก้อน กลัวโดนของไงเพราะล้อเข้าไปทั่วเลยไม่รู้ใครจะเสกอะไรเข้าตัวกูบ้างกูป้องกันด้วยสบู่หมอปลายสั่งไปปุ๊บส่งถึงบ้านแก้ผ้าพุ่งไปห้องน้ำ กูจะอาบแล้วนะแกะกล่อง สรรพคุณหล่น มันพันสบู่อยู่ เอามาแกะดู ก่อนอาบ จุดธูป2 ดอกบูชาพญายมพบาล กูทันไหมเนี่ย มีธูปอยู่ดอกหนึ่งได้ไหม แล้วการที่เราแก้ผ้าแล้วเชิญพญายมพบาลมาตรงนี้แทนที่เขาจะช่วยล้างเคราะห์กูกูว่าเขาเอากูไปอยู่ด้วยมากกว่า พร้อมกับสวดมนต์บูชาพญายมพบาลยาวพืชเลยโอ้พอกันทีสภาพนี้กูไม่สามารถจะสวดมนต์อะไรได้แล้ว แต่ผมชอบไอเดียคือ นี่ไงจินตนาการบวกไสยศาสตร์บวกนิทานบวกอะไรไม่รู้ขยำขยำรวมกันแล้วมันเป็น product ที่น่าทึ่งเขาขายดีมากเลย คุณ ฉะนั้นเราก็สั่งการไปหนึ่งตำบลหนึ่งของขลังให้ตำบลหนึ่งผลิตเลยแชมพูแต่ก่อนพวกแม่บ้านต่างจังหวัดผลิตแชมพูขจัดรังแคผิดผลิตไปเลยแชมพูขจัดรังควาน ให้มาสาปุ๊บของเขิงหายหนุนดวงนู่นนี่นั่นอะไรพูดไปอีกบ้านหนึ่งทำสีผึ้งเปลี่ยนเป็นลิปสติกสาลิกาลิ้นทอง ทาปุ๊บป้าเป็นมงคลพูดจาไพเราะสนอหูด่าพ่อด่าแม่เขาหงุดหงิดโมโหโกธาคนก็นึกว่าชม ท่านนายกต้องทาวันละ 3-4 ดอกเลยวันนี้ จังหวัดไหนดูแบบไฮเทคหน่อยก็อันนี้ผลิตเลยเครื่องกรองน้ำมนต์ ทำน้ำมนต์ได้เองที่บ้านเพียงเสียบเข้าไปปลายก๊อกปึ๊กน้ำที่ผ่านมาจะผ่านดินเจ็ดป่าช้าโมไปเลยบินเจ็ดป่าช้าแล้วไม่ใช่ป่าช้าธรรมดาเป็นป่าช้าสล็อตช้าๆมากๆ เห็นไหม ผ่านอายัน17เกจิอะไรก็ว่าไปโม้ไปปุ๊บทำน้ำมนต์ดื่มกินเองได้ที่บ้านปวดหัวตัวร้อนอัมพฤกษ์อัมพาตปั๊บจิบปุ๊บปั๊บร่างกาย แข็งแรงโรคภัยไข้เจ็บมลายหายสูญฮะ เลิศเลยท่านนายกสั่งทำเครื่องใหญ่ๆไปเสียบที่การประปา เสียบแม่งพึกมาน้ำที่ออกจากการประปาไปตามบ้านต่างๆก็เป็นน้ำมนต์ประชาชนทั้งชาติเราก็ได้ดื่มน้ำมนต์โรคภัยไข้เจ็บมาลายหายสูญบุญศักดิ์สิทธิ์เกื้อกูลบริบูรณ์ตลอดไปทั้งชาติเอ้ย หาพรีเซนเตอร์โดนๆเลยมาเป็นใช่ไหมหมอปลายนี่คิกขุน่ารักเกินไปต้องมี character แรงๆสำหรับโปรเจกต์นี้ ขอเสนอ เณรแอร์ หน้าเขาได้ look เขาดูแบบ street ไสยศาสตร์ กราฟิกเต็มใบหน้า ลุกได้ลุกได้นี่เพิ่งเข้าคุกไปไหมออกมาอีกรอบใช่ไหม เข้าไปอีกแล้วไปเอาออกก่อนเอามาใช้ก่อน ลุกได้ลุกได้ ก็คือให้เขาเป็นพรีเซนเตอร์โปรเจกต์นี้ไปเลยดึงดูดชาวจีนมาเที่ยว แล้วก็ทำสายการบินให้เขา เอาให้สุดเลยปกติสายการบินอะไรมีนกแอร์ใช่ไหมนกแอร์หัวเป็นนก เห็นไหม สายการบินเณรแอร์ หัวเป็นประหลัดขิก เป็นเครื่องบินที่หัวตุยๆหน่อยนึง ปีกจะสั้นมากแนบลำตัว เราไม่เรียกว่าเป็นลำเราเรียกว่าเป็นดุ้น ก็โอ้โหเป็นลายยันนึกว่ายันปั๊บทั้งดุ้นเลยท่านผู้โดยสารที่จะบินดุ้นที่724กรุณาขึ้นเครื่อง นี่ยังคิดไปถึงแบบเวลาแอร์เขาสาธิตบนเครื่องนึกออกป่ะมายืน เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินให้ดูไฟระหว่างทางเดินปลัดขิกจะหล่นจากทางด้านบน ให้เอาปลัดขิกให้เด็กอมก่อน เวลาแจก snack บนเครื่องนะเวลาแจก snack โอ้โห snack ต้องเป็นรูปปลัดขิกเรียวๆเล็กๆ เวลาที่แอร์ชอบขายไออะไรอะเป่าลมอะ ลมยางอะเป็นรูปเครื่องบินอะโอ้มันเลยรับไซส์ไหนดีคะ รถทัวร์นครชัย เนแน่ พาท่องเที่ยวตามแหล่งของขลังทั่วประเทศนี่แค่คิดแล้วแบบเห็นเม็ดเงินที่ไหลเข้ามาเลยนะ จังหวัดแรกนะที่ต้องพานักท่องเที่ยวไปต้องเป็นจังหวัดแพร่อันนี้ผมแนะนำเลยนะฮะท่าน คือจังหวัดแพร่นี่เขาขึ้นชื่อเมื่อที่ผ่านมาเรื่องของขลังในหมู่บ้านบ่อน้ำผุด บ่อน้ำผุดที่เชื่อว่าเป็นบ่อน้ำจากตาพญานาคนะฮะก็คือบ่อเนี่ยขนาดอย่างนี้มาปุ๊บผุดขึ้นมากลางหมู่บ้านผุดขึ้นมาเรื่อยๆน้ำซึมออกมาชาวบ้านไปปักเสาทันที4เสาปึ๊บปึ๊บปึ๊บปะทองที่หัวเสาปะ พันผ้าสามสีพันผ้าสามสีจุดธูปลายล้อมจุดเทียนกลิ่นธูปควันเทียนบรรยากาศขลังมากมีกระบวยมาปะทองที่กระบวยตามข่าวคือประชาชนเนี่ยมารอต่อคิวดื่มน้ำผุดขึ้นมานี้จากตาพญานาคผุดขึ้นมาปุ๊บจิบปุ๊บปั๊บเอ้ยเจ็บคอหายจิบปุ๊บปั๊บปวดหัวหายตักปุ๊บปั๊บไมเกรนหายปวดตัวปวดหลังอัมพฤกษ์อัมพาตตาฝ้าตาฟางหยอดปุ๊บตาใสกรมสาธารณสุขมาตรวจปรากฏว่าเป็นส้วมแตกมาจากข้างบ้าน หน้าใสกันทั้งหมู่บ้านเลยทีเดียว แต่ใสอมเหลืองๆนิดนึงนะ ขณะนี้ผมอยู่ในหมู่บ้านน้ำผุด ผมกระหายน้ำมาก โอ้นั่นไงบ่อน้ำพญานาค อ๋อ มันเหมือนขี้มากๆเลย จัดงานเลยงาน เกจิพบผู้บริโภค คุณทำไมงานอื่นยังจัดกันได้ที่เมืองทองธานีอะไรเงี้ยก็จัดนะผู้ผลิตพบผู้บริโภคเกจิพบผู้บริโภคเราจะต้องไปเราจะไปหาเขาที่ไหนเขาไปอยู่ตามป่าตามเขาเราไม่รู้จัดมารวมกันเลยแล้วเราก็ไปเจอเขา ได้เจอเกจิหน้าใหม่ๆเฟ้นหาเกจิหน้าใหม่ๆเอาป่ะ จะจัดนี่อีกศึกวันทรงชัยเป็นศึกวันทรงเจ้า เอาเจ้ามารวมกัน เราจะได้ดูไงพัฒนาการของเจ้า เฟ้นหาเจ้าหน้าใหม่ๆไม่เบื่อเหรอมีเจ้าเดิมๆเจ้าเดิมๆเวลาจะเข้าก็ตัวสั่นๆๆๆๆๆๆอมธูป อมเทียน แค่นี้มีลำเลิมเลิมบ้างตัวสั่นๆมีแค่นี้ไม่เบื่อเหรอหาคอนเทนต์ใหม่ๆคุณให้โค้ชปลายโค้ชแอร์โค้ชริว นึกออกป่ะมาเป็นโค้ชเฟ้นหา เพราะไหนๆหมอปลายเนี่ยเขาก็ add friend กับพญายมบาลได้แล้ว ก็ไปดึงเอาแบบวิญญาณอื่นๆมาเข้าร่างบ้างดีจะได้มันไปตามมาเลยไมเคิลแจ็คสัน ศาลเจ้าไมเคิลแจ็คสันนี่แค่คิดก็มันแล้ว เวลาเจ้าจะลงตึงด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 ึงสานุสิทธิ์เล่นเบะตึงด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 ึงเจ้าไมเคิล moonwalk ออกจากม่านมาตึงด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 ึง โอ้โหแค่คิดกูก็อยากไปศาลแล้วนะเนี่ย ยังไม่รวมบูสลงบูสลีอะไรอีกนะมาคงมาควงโอ้โห หรือไม่เชิญกายละเอียดท่านประยุทธ์เนี่ยไปเป็นร่างทรงโคตรมัน นึกออกป่ะ ต้องดุดันกว่ากวนอูนะคนนี้ เฮ้ยคิ้วท่านขมวดแล้วท่านเริ่มเข้าแล้วมึง ท่านคะลูกช้างอยากจะถามอะไรสักถามอะไรไร้สาระ นโยบายอีกอันหนึ่งก็คือ แก้ปัญหาความขัดแย้ง ภายในครอบครัว นะฮะตอนนี้พวกเราเจอกันหมดนะฮะไม่ว่าจะสังเกตหรือไม่สังเกตก็ตาม ทุกคนในที่นี้สื่อสารกันส่วนมากก็จะใช้ไลน์สติ๊กเกอร์ไลน์กัน สิ่งที่คุณเจออยู่ เกี่ยวกับไลน์ก็คือว่ามันไปสิ้นสุด ที่ไหน มันส่งติ๊กเกอร์มาปึ้งเราก็ส่งกลับไปตึ้ง มันก็ส่งกลับไปอีกตึ้ง กูก็จะไปทำงานแล้วอ่ะกูก็ส่งทิ้งทวนมาตึ้งอันหนึ่ง กูจะไปละมันก็ส่งตึ้งมา ว่ะกูก็ดูอ่านกดตึ้งอ่านแต่กูไม่ตอบเพราะกูจะไปทำงาน พอกูไม่ตอบ ปัญหามาละ นี่คือเรื่องที่เราเจอกันอยู่ เดี๋ยวผมมีภาพจำลองให้เห็นกันชัดๆดูครับ
Line.
มันเป็นอย่างนี้ ที่เราเจอมันเป็นอย่างนี้ แล้วยังไงมันจะไปสิ้นสุดที่ไหนอ่ะ ฉะนั้นนะครับท่านนายกถึงเวลาแล้วนะครับที่ท่านต้องเอาเรื่องนี้ไปพิจารณา ท่านไปทำสติกเกอร์อะไรก็ได้มาให้คนทั้งประเทศนะฮะรู้ว่าเฮ้ยขึ้นสติ๊กเกอร์มาแบบนี้ก็คือก็จบกัน นะครับแต่ได้ไม่ต้องมีปัญหาสมมุติว่ามาอย่างนี้ปุ๊บไม่รู้จะลงยังไงอ่ะสติ๊กเกอร์ท่านมา จบไหม เดี๋ยวนี้มันมีทำแบบมีเสียงได้ด้วยนี่ใช่ไหม ซึม หูกระจงควรปลูกให้ห่างจากตัวบ้าน